เราจะไปดูเรื่องของหุ้นกลุ่มเดินเรือกันเนาะว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้าง
โอเคดีเลยเพราะว่ามีคนถามด้วยว่า
พี่ครับเชิญครับ
BDI หาจากไหนกำลังเดี๋ยวพูดเรื่องกลุ่มเดินเรือเดี๋ยวพี่ต้องแนะนำเลยว่า BDI หาจากไหนครับ
จริงๆ search จาก TradingView หรือว่าไอ้เจ้า investing.com ก็มีนะ
นี่มันมีเว็บของมันเลยนะ ใช่มันมีเว็บของมันเลย
ใช่ใช่ใช่มีเลยมีเลยมีเลย เดี๋ยวลองเปิดให้ดู นี่เลย search จาก Google มาเลยนี่ Google มาเลยนี่ได้จากหน้านี้เลย Google มาเลยเนี่ย BDI Index เนี่ยแล้วก็เลือกมาเลย
ครับ
Baltic ปิ้งโผล่มาเลย แต่ถ้าเกิดว่าคุณจ่ายตังค์ให้กับผู้ให้บริการเขาก็จะง่ายหน่อยคุณก็กด
อืม <chuckles>
search จากเครื่องมือนะครับมันก็จะขึ้นเหมือนกัน BDI นะครับโอเค
อืม
ก็ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นคือก่อนอันนี้มันต่ำเกินไปเนาะ
ครับ อือฮึ
เอาละ ถามได้ทุกเรื่องเลยที่อยากถ้ามีอยากรู้อะไรคุณธนาธรสวัสดีครับเย้ยินดีจังเลยคุณธนาธรนี่มาจากรายการกลางวันด้วยนะครับทักทายตลอดทุกช่วงเลยขอบพระคุณมากถามกันถามกันขออนุญาตเป็นเพื่อนด้วยเนาะคุยกันคุยกันถืออะไรกันอยู่ถือ
สวัสดีครับ
PRM กันบ้างไหมมีใครถือบ้างไหมไม่มีเลยเหรอ
ถืออะไรนะพี่ต้องถืออะไรนะ
PRM PRM
TRM ก็มีแฟนพี่ไงถือ <chuckles>
เออพีมามารีนี่แหละนะโอเคอ่ะพี่ครับเชิญ คุณกลุ่มเดินเรือ
ครับผม วันนี้ โอ้ สมมติว่าเราใส่ BL เข้าไปในนี้ด้วยเดี๋ยวผมดึงมาก่อนนะฮะจริงๆตอนแรกเราอยากจะคุยกันด้วยซ้ำไปว่าอ้าวแตะกันเรื่องกลุ่มเดินเรือเลยใช่ไหมเรายังไม่ได้คุยเรื่องของ sector เลย
อ่ะ sector ก่อน sector ก่อนได้ sector ก่อน sector ก่อน
sector โอเคเดี๋ยวผมกดแชร์ให้นิดนึงนะครับ
โอเค
เดี๋ยวไว้ก่อนคือ
ทำอะไรมาฝากทำอะไรมาฝากกัน
จริงๆอ่ะณปัจจุบันเนี่ยถ้า หลักๆเนี่ย ถ้าเรามองเป็น sector ใหญ่ๆ18 sector ตามตลาดหลักทรัพย์ที่กำหนดมาเนี่ยจริงๆกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดคือกลุ่ม
อืม
service นะไม่ได้กลุ่ม resource นะพี่
อืม
service เนี่ยคิดเป็น
อ๋อ
27% นะครับเราก็คิดว่าตอนแรกเนี่ยเฮ้ยแม่งต้องเป็นกลุ่มพลังงานกลุ่ม resource แน่นอนที่แบบใหญ่สุดปัจจุบัน 27.8% เนี่ยเป็นกลุ่ม service นะครับรองลงมา
อืม
resource 22% แล้วก็ property construction เนี่ย 14% การเงินลดลงไปเหลือ 13% เท่านั้นเอง
อ่าฮะ ไม่ครับมันหายไปไงหุ้นมันตกแรงอืม
แต่อันเนี้ย ใช่อันนั้นก็ส่วนหนึ่งครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าไปดูเนี่ยตัว resource เนี่ยถ้าเราไปดูเจาะเป็นแบบ ย่อยย่อยลงไปอีกเนี่ยอันนี้เห็นใช่ไหมตัวเล็กไปไหมครับได้เนาะ
พอได้พอได้พอได้
ครับผม ถ้าไปดูรายเจาะลงไปเนี่ยกลุ่มที่เป็นพลังงานที่เป็น energy จริงๆเนี่ยที่มันมีพวกปตทปตทสผ.อะไรพวกเนี้ยถ้าดูเจาะย่อยลงไปเนี่ย energy เนี่ยจะคิดเป็นสัดส่วน 22% พี่
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันถามว่ามันมีผลกับ index กับเซ็ตไหมมันก็คงมีเหมือนกันแต่ว่ามันอาจจะแบบไม่ได้เยอะมากๆเท่ากับในอดีตที่กลุ่ม energy เนี่ยเคยสูงแบบ30กว่าเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ตอนนี้มันเหลือไม่ได้เยอะแล้วเหลือ 22% เพราะงั้นวันนี้ต่อให้ปตท.ลงไปเปอร์เซ็นต์ 2% อย่างเงี้ยมันก็อาจจะไม่ได้กระทบมากอย่างวันนี้ที่ลงไปช่วงแรกๆลงไปเยอะๆตลาดลงไปแบบ20กว่าจุดเนี่ยมันลงจากการที่งบกลุ่มแบงก์มันออกมาไม่สวย
อืม
แล้วก็มีการตั้งสำรองหนี้เนี่ย เผื่อไว้ด้วยเพราะว่า quarter 1เนี่ยผมคิดว่าเศรษฐกิจคงไม่ดีแหละแล้ว quarter 2ผมคิดว่าน่าจะมี NPL สูงขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มแบงก์มันเลยตั้งสำรองเผื่อหนี้เสียศูนย์ไว้เพิ่ม งบก็เลยอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะแต่ที่มันกลับมายืนได้ตามปกติเนี่ยเพราะว่า
อืม
คนเนี่ยเริ่มหนีออกจากกลุ่มพลังงานออกจากกลุ่มแบงก์อะไรพวกนี้ครับแล้วก็ไปถือกลุ่มพวกแบบICT พวกกลุ่มโรงไฟฟ้าอะไรพวกนี้แทนซึ่งมันเป็นกลุ่มที่มันไม่ได้กระทบมากในช่วงที่เศรษฐกิจมันไม่ดีนะครับ
อ่าฮะ
งั้นเราก็ต้องดูด้วยว่าเฮ้ยสุดท้ายแล้วเนี่ยตัว ถึงแม้ว่าน้ำมันมันจะลงเนี่ยแต่สุดท้ายว่าเซ็ตมันก็ยังวิ่งไปได้เพราะว่าตัวกลุ่ม sector อื่นๆมันก็ยังสามารถทำธุรกิจยังมีผลกำไรได้อยู่เหมือนกัน
อือฮึ
ไหนมีคำถามไหมครับมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหมฮะ อันนี้ข้อมูลมาล่าสุดเลยถึงล่าสุดเลย
ไม่มี
นะ
โอเค
ซึ่งเดี๋ยวกลุ่ม เรือเนี่ยมันก็อยู่ใน transport เหมือนกันแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับ ขนส่งมาอันนี้มาดูหุ้นที่เราจะดูกันดีกว่าครับ เดี๋ยวผมขยับ อันนี้นี่กองทุนน้ำมัน จะให้พูดถึงไหมครับหรือเดี๋ยวค่อยกลับมาถามถ้าเกิดมีใครอยากจะถาม
อ่ะเดี๋ยวเพิ่งกลับมาถามแล้วกันเราเจาะในสิ่งที่เราอยากพูดก่อนอืม
กองทุนน้ำมันถ้าเปลี่ยน นะ ได้ผมไม่ได้ลง VL ไว้ให้อ่ะเดี๋ยวค่อยมาเปิดดูเฉพาะแล้วกันเนาะ
อืม
อ่ะสมมติว่าดูอยู่4บริษัทนี้ก่อนก็เป็นธุรกิจที่มีเรื่องของการเดินเรือนะครับก็จะมีตั้งแต่แบบ TTA ก็คือ Tourism นะครับ PSL Precious Shipping PRM ย่อจากอะไรนะพี่ต้อง PRM
ยูมามารีน
Prima Marine แล้วก็ C-Oil อีกอันนึงจะมีเป็น VL Enterprise นะครับซึ่งเดี๋ยวเราค่อยมาเปิดดีกว่าเพราะเราแอบสนใจเป็นพิเศษ
L
นะฮะ
ใช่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 
ถ้าดูไล่ๆไปเนี่ย
เผื่อใครไม่รู้เนาะ เพราะเราเพิ่งรู้ไม่นานมานี้เอง
ใช่ผมเพิ่งแอบไปเปิดมารื้อๆมาใช้ได้นะฮะTTA
อืม
ก่อน TTAมักจะมากับคู่กับ PSL เนี่ยแหละเพราะมันทำธุรกิจเดินเรือที่คล้ายๆกันอยู่เหมือนกัน
อ่าต้องเล่าก่อนว่าทำธุรกิจอะไรเนาะ
นะ จะเป็นลักษณะที่เป็นเรือแบบพวกแบบเทกองอ่ะ เป็นเทกองอ่ะพวกแบบ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรสินค้าเกษตรอะไรพวกนี้นะครับ
เรือขนส่ง
มีพวก เหล็กอะไรพวกนี้ขนส่งอะไรพวกนี้เป็นแบบคอนเทนเนอร์นะครับ แต่อย่าง TTA เนี่ยไม่ได้มีแค่ธุรกิจขนส่งอย่างเดียวมันมีธุรกิจที่แบบเป็น
อืม
เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นเรือที่ไปหา แหล่งขุดเจาะอะไรพวกนั้นนะครับมันชื่อว่า ชื่อเป็นนกเงือกอะไรสักอย่างผมจำไม่ได้ชื่อภาษาอังกฤษอะแต่ว่ามันไม่ได้แค่มีแค่เรือขนส่งอย่างเดียว
อืมอืม
นะครับ ไซส์เนี่ยสินทรัพย์เนี่ยมีอยู่ 30,000 กว่าล้านนะครับหนี้สินมีอยู่ 10,000 นะทีนี้รายได้เนี่ยต้องบอกว่าปี 62เนี่ยล่าสุดเนี่ยรายได้เนี่ย 16,000 ล้าน กำไรเนี่ย562ไม่ได้แย่ไม่ได้แย่ถ้าไปเทียบกับ
อ่าฮะ อืม
Precious Shipping นะครับ Precious เนี่ย Precious เนี่ยไซส์เล็กกว่าหน่อยหนึ่งแต่หนี้เยอะกว่านะครับ หนี้มีอยู่ 13,000 แล้วก็ปีที่แล้วเนี่ยรายได้เนี่ย
อืม
4,200 รายได้ลดลงเมื่อเทียบกับปี
อ่าฮะ
61 นะแล้วกำไรเนี่ย
อืม
ก็เป็นขาดทุนด้วยครับเกิดขาดปีที่แล้วมีขาดทุน
อืม อืม
นะ ต้องเข้าใจว่าปีที่แล้วเนี่ยมันมีสงครามการค้าเนาะ
ใช่
เพราะงั้นรายได้กลุ่มเดินเรือเนี่ยผมคิดว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก็ถ้าไปดูนะตัว BDI เนี่ยถ้าเกิดดูย้อนไปเนี่ยก่อนหน้านี้ก่อนเดือนกุมภาเนี่ย BDI เนี่ยลดลงมาเรื่อยๆเลย นะมันก็ส่งผลให้รายได้ของกลุ่มเดินเรือเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม
โอเค เดี๋ยวก่อนที่ไปถึง PIMA นะมาดู ROA ไอ้ ROE ดีกว่า ROE ก่อน Tourism เนี่ยก็คือ 2.98 ไม่ได้เยอะเลย กำไรสุทธิเนี่ย 3.36% น้อยมากนะครับผมคิดว่า กำไรสุทธิค่อนข้างต่ำถ้าเทียบกับเมื่อก่อน TTA ที่เคยราคาแบบ 40-50 เมื่อก่อนนี่คนละเรื่องกัน
อืม
ภาพกลุ่มเดินเรือตอนนี้อาจจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับในงบของสิ้นปี 62 โอเคถัดมา PRM ต้องถามพี่ต้องก่อนว่าทำไมแฟนพี่ซื้อครับ
ก็เริ่มมาจากข่าวแหละก็คืออ่านข่าวหนังสือพิมพ์นี่แหละแล้วก็เห็นกราฟเอาก่อนวิธีการคิดของแฟนพี่ต้องก่อนนะเขาบอกว่าพูดอะไรก็ตามนะที่มันลงมาลึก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 จนกระทั่งสุดสุดตรงจุดจุดหนึ่งแล้วมันเริ่มยกตัวเป็นแนวความคิดเดียวกัน
อืม
คือแบบว่าลงมาแบบเส้นแนวรับในย้อนหลังในอดีตกลับไป5
อ่า
ปี10 ปีอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเริ่มยกตัวได้
อืม
แปลว่าแสดงให้เห็นว่าเฮ้ยมันเริ่มแบบว่า
อืม
มีแรงซื้อกลับมาแล้ว เขาก็จะค่อนข้างกลับมาให้ความสนใจ
โอเคโอเคไม่แต่ว่ามันก็ลงมาจนสุดทุกตัวเลยว่ะพี่
ประกอบกับ จริงๆลงมาสุดทุกตัวแหละเพียงแต่ว่าตัวไหนจะขึ้นเท่านั้นเองประกอบกับว่า
อ่า
PRM มันมีข่าวไงมันมีข่าวประกอบมาด้วยว่าเฮ้ยมันมีโอกาส
ถูก
ได้รายได้จากเรื่องของการให้เช่าเรือขนส่งน้ำมัน
อืม ใช่
เรื่องของการทำตั้งแต่ตัวของการปรับเรื่องของอะไรนะน้ำมันที่มันจะต้องมีกำมะถันน้อยลงอะไรเงี้ยแล้วก็เรื่องของการสต็อกน้ำมันนี่แหละซึ่ง
อ่า อืม
PRM เนี่ยเขาก็ไปซื้อเรือเพิ่มใช่ไหมจาก7 ลำเป็น8 ลำอย่างเงี้ย
อืมอืม ซื้อเรือสำหรับในการสต็อกน้ำมันโดยเฉพาะมันมีชื่อของมันเป็นเรือ
อ่า
FSU สักอย่างเนี่ยครับ
อ่าใช่ใช่ใช่
มันก็จะเป็นเรือที่แบบสำหรับที่จะสามารถที่จะเก็บสต็อกน้ำมันได้ซึ่ง
อืม
ซึ่งถ้าดูเทียบกันแล้วเนี่ย PRM เนี่ยจะได้ประโยชน์ที่สุดเมื่อเทียบกับTTA หรือ PSL เนี่ย PRM เนี่ยจะได้ประโยชน์จากนี้ที่สุดแล้วก็ ถ้าไปดูเนี่ยณตอนนี้ค่าเช่าเรือเนี่ยในช่วงประมาณไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยเช่าสำหรับสต็อกน้ำมันเนี่ย ราคาเพิ่มมา 20-30% ค่าเช่าเพิ่ม
ก็ตัวของ PRM ก็ปรับขึ้นไปแล้วเหมือนกันข่าวนะก็คือปรับไปรอบแรกแล้วแล้วก็รอบที่สองก็ปรับขึ้นไปแล้วด้วย
อืม แล้วก็ เต็มยาวไปอีกแบบหลายเดือนนะครับ ไม่มีเรือว่าง
จริงๆก็ปรับได้ประมาณปีละครั้งอ่ะเท่าที่อ่านมานะ
อืมครับ โอเคเพราะงั้นแล้วถ้าไปดูนะรายได้ก็โอเคเลยกำไรสุทธิเนี่ยก็พันกว่าล้านเพราะฉะนั้นไปดูดิครับ ROE 15% Net Income นะครับ Profit Margin เนี่ย 18.46% นะครับภาพค่อนข้างดูดีกว่าธุรกิจมันไม่เหมือนกันครับแต่ถามว่า TTA หรือ PSL เนี่ยมันจะดีขึ้นไหมผมคิดว่าถ้า2อันเนี้ยส่วนใหญ่เราเรือก็เดินอยู่ในฝั่งที่เป็นโซนSoutheast Asia หรือว่าฝั่งอาเซียนถูกไหมครับ
อืม
คือถ้าเกิดสมมุติว่าจีนมันช่วงก่อนหน้านี้มันไม่อยู่แล้วเพราะจีนมันทำธุรกิจไม่ค่อยได้แล้วก็ในช่วง quarter แรกเนี่ย มันปิดเมืองปิดประเทศแต่ว่าหลังจากเนี้ยพอมันเริ่มเปิดประเทศเนี่ยสิ่งประเด็นที่ตามมาคือว่า มันจะมีสินค้าที่มันค้างสต็อกแล้วรอขนส่งอยู่เยอะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่ายังไง TTA PSL เนี่ยก็น่าจะได้ประโยชน์ตรงนี้เหมือนกันเพราะว่าถ้าเกิดเขากลับมาเปิดประเทศเนี่ยมันจะเริ่มมีการขนส่งพวกนี้กลับมานะ
เห็นด้วยเห็นด้วย
มันก็อาจจะได้ประโยชน์ด้วยนะฮะแต่แค่ช่วงนี้เรากำลังเล่นเรื่องน้ำมันอยู่เพราะว่าน้ำมันมันแบบล้นสต็อกมันไม่พอจะเก็บเพราะฉะนั้นเนี่ย PRM ที่มันทำธุรกิจตรงนี้โดยตรงเนี่ยมันได้ประโยชน์ค่อนข้างเยอะ
ก็ได้ประโยชน์ไป
นะ
อืม
ส่วน C Oil มันจะบอกว่ามันมีธุรกิจที่เป็น Oil Tanker ไหมก็มีแต่ว่าเป็นสัดส่วนที่น้อยเพราะมันจะมีธุรกิจอื่นๆด้วย นะครับอย่างเช่นไปด้วยสำรวจและขุดเจาะอย่างเงี้ยครับผมว่ามันไม่ใช่ธุรกิจที่ดีในช่วงนี้
อืม
นะเพราะฉะนั้นประโยชน์ที่ได้จากการที่
อืม
ได้ การที่ว่า เก็บค่าเช่าในการที่แบบอะไรว่าเป็นคลังสินค้าลอยน้ำเนี่ยผมว่า มันได้ประโยชน์น้อยมากเมื่อเทียบกับที่อื่น นะ
อืม
ถัดไปพี่ต้องลองเปิดงบของ VL อีกอันนึงนี้ครับอยากรู้ VL เดี๋ยวเราเข้าไปดูราคาว่าเป็นยังไงบ้าง จริงๆ 2-3 วันมานี้เนี่ยมันก็ดีดกลับขึ้นมาคล้ายๆกับพวก PRM เหมือนกันบวกมา 8% บวกมา 2-3% นะแต่ละวันนะครับเดี๋ยวลองไปดูงบกันดีกว่า
ก็ VL ก็ทำธุรกิจเนาะ ให้ไปขนส่งปิโตรเลียมเคมีภัณฑ์ทางทะเลแบ่งเป็นน้ำมันดิบน้ำมันเตาน้ำมันใสน้ำมันหล่อลื่นน้ำมันปาล์มเหมือนกันนะ
บริษัทก็คล้ายๆกับ
ราคาก็
PRM เลย
ใช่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  PE ตอนที่เขาเข้าตลาดมาก็อยู่ประมาณสัก10เท่าไหร่นะ19เท่ามั้งโดยประมาณเนาะแล้วมันก็ร่วงลงมาตามตลาดเนาะก็
อือฮึแต่ไซส์บริษัทไม่ได้ใหญ่มาก
ราคาก็ไหลลงมาเรื่อยๆไหลลงมาเรื่อยๆ P-book ช่วงที่ลงไปต่ำสุด
จะค่อนข้างเล็กเมื่อเทียบ
ฮะ
หมายถึงว่าบริษัทอาจจะค่อนข้างไซส์เล็กเมื่อเทียบกับอีก 3-4 เจ้าที่ผ่านมา
ใช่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 เขาอยู่ MAI
อืม
แล้วก็ P-book เคยร่วงลงไปหลุดหนึ่งด้วยนะโอเคก็เริ่มดีกลับมา
อื อืมอืม
ทีนี้ คนที่ถือผู้ถือหุ้นรายใหญ่เนาะแถวนี้
อืม
ก็จะมีชุติภากินสุวรรณอะไรพวกนี้แล้วแบบว่าคนที่ก็ทำธุรกิจทางนี้แหละก็ไม่ได้แปลกปลอมอะไรนะอ่า
รู้จักใครเป็นพิเศษไหมครับ อืมๆ ครับ โอเค
ก็ ทีนี้ตัวของปันผลอะไรก็อัตราผลตอบแทนจากการปันผลก็พอใช้ได้นะประมาณ 6%
ดูนิดนึง ค่อนข้างดีค่อนข้างดีแล้วคิดว่าปีนี้น่าจะรายได้โตด้วย
เออ ใช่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 ทีนี้มาดูงบกัน
ลองดูงบย้อนหลังดูเลยครับนะ
อ่า
อันนี้เป็นทรัพย์สินว่าสินทรัพย์เนี่ยโตขึ้นมากลายเป็น
ดูงบ ดี
1,900 ล้านแล้วก็หนี้สิน 1,100 ล้านก็ใช้ DE สูงพอสมควรเหมือนกัน
กู้เขากู้ไปซื้อเรือ
เออๆๆเขามีซื้อเรือเพิ่ม
อืม
โอเค ลองลงไปเพิ่มครับผมอยากดูกำไรขาดทุนนะครับยอดขายโตขึ้นนะเทียบกับปี61แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยกำไรก็โตด้วยเหมือนกันจาก 61ล้านกลายเป็น80ล้านซึ่ง
อ่า อืม อืม
ผมคิดว่าก็ใช้ได้ถึงแม้ว่ากำไรต่อหุ้นมันจะดู drop ลงไปนิดหน่อย
ไม่ได้เยอะมากอืม
ไปนิดหน่อย
เงินสดเงินสดก็ดูดีขึ้น
เงินสดก็ดูดีครับเงินสดสุทธิเนี่ยดีขึ้นนะฮะ
อืม อืม
มีลงทุนติดลบไปเพราะว่าเอาไปลงทุนไปซื้อเรือ
ใช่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 
นะครับกำไรสุทธิเนี่ย
อ่ะ
11.33% ใช้ได้แล้วก็ ROE เนี่ย 13.48% อาจจะ เทียบกับ PRM แล้วเนี่ยอาจจะแย่กว่านิดหน่อยแต่ผมคิดว่าไซส์มันเล็กกว่าเนี่ยผมว่ามันโอกาสโตมันดี
ใช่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 อ่ะอันนี้ภาพคร่าวๆคร่าวๆจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าอยากไปดูเทียบจริงๆแล้วตัวนี้ก็จะเทียบกับ PRM เนาะโอเคอยู่นี่อืม
อือหือ ลองเทียบราคากันไหมครับพี่ต้อง
เทียบราคาเทียบราคา
ครับเปิดกราฟดูราคาได้ไหม
เดี๋ยวจะดูราคาดูกราฟเลยใช่ไหม
มีอะไรที่น่าสนใจไหม ใช่ฮะ
มา รอแป๊บนะรอแป๊บนะ
จริงๆผมมีให้ดูความแพงถูกของ PE ของแต่ละตัวก่อนเทียบกันดีกว่าเดี๋ยวพี่ต้องแชร์หน้าสไลด์ผมให้หน่อย
อ่า อ่าอ่าฮึบ
แต่ขาด PE ของ VL ไปเมื่อกี้นะครับ
อืม ได้เดี๋ยวเปิดให้
โอเคครับ PE เนี่ยเนื่อง ของ TTA เนี่ยล่าสุดอยู่ที่ 9.78 เท่านะครับ PRM เนี่ย 15.88 แล้วก็ COI เนี่ย 20.61 ส่วน PSL เนื่องจากปีที่แล้วงบมันขาดทุนนะครับเพราะงั้น PE มันเลยไม่ได้โชว์
ติดลบ
ใช่ติดลบนะครับ PB เนี่ย Price per book นะครับ TTA 0.3 พี่ 0.3 เท่านั้นนะครับ
อืม
PSL 0.54 PRM 2.35 COI 0.9 ฮะ
อืม
ดูเงินปันผลนะ PRM เนี่ย 3% เองครับ
อ่าฮะ
ถ้าเทียบกับ VL เมื่อกี้ VL เนี่ย 6% กว่า
ใช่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 
งั้น VL ก็น่าสนใจฮะถ้าเกิดถือไม่ได้เล่นแค่ข่าวช่วงนี้ถือยาวๆผมว่าธุรกิจเขาก็ไม่ได้แย่
ไม่ได้แย่ไม่ได้แย่
PE ของ VL เท่าไหร่ครับพี่ต้องเมื่อกี้
10.8
10.8 ถ้าอย่างนี้แสดงว่าก็ถือว่าถูกกว่า PRM อีกนะถ้าราคาณตอนนี้
ถูกกว่าถูกกว่าตัวคนเล็กกว่าอืม
เยี่ยมนะครับเยี่ยม โอเค
P-Book ตอนนี้อยู่ประมาณ 1.1 เอง
1.1
อ่า ก็
ถูกมากถูกมาก
อยู่ระหว่าง
เราไม่ได้มาชวนซื้อนะครับแต่แค่เราสนใจเฉยๆ
ตัว เออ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 อ่ะมาดูกราฟดีกว่าแต่คนอาจจะอยากดูกราฟกันดีกว่าเนาะมา
<laughs>
ดูกันอยากดูอะไรของกราฟ อันนี้เป็น
ดูซิว่ามันใช่ timing ในการเข้าไหมพี่ต้อง
อะไรนะ
ดูแล้วมันน่าจะไปต่อไหม
ตัวไหนบ้าง PRM TTA
PRM VL นี่แหละ
PSL แล้วก็ PL คือตอนนี้ขออนุญาตตัดตัวของ
ผมว่าตะกี้ผม ใช่ COI คงไม่ต้องดูผมดูแล้วไม่ค่อย work เท่าไร
ตัด C-Oil ไปเลยเพราะว่า C-Oil ไม่โอเค
ไม่โอเค
อันนี้เป็นระดับราคาจริงๆแล้วเขาแกว่งอยู่แถวการใกล้ๆบาททุกวันเลยนะ มันอยู่ใกล้ๆกัน
อืมๆ อืมๆๆๆที่วิ่งมาแรงที่สุดเนี่ยน่าจะเป็น PRM นะครับ
ใช่
อืม PRM วิ่งมาแรงสุดแล้วก็ส่วน VL เนี่ยยังวิ่งเหมือนกันแต่ว่ายังไม่เท่ากับ
นี่ถ้าเทียบกันจากช่วงประมาณสักปลายประมาณไตรมาส
PRM
4อ่ะประมาณช่วงเดือนพฤศจิกายนนะต้องบอกว่าตอนนี้
อืม ครับ
VL กับ PRM วิ่งขึ้นมาเท่ากันนะคือ VL อ่ะลงน้อย
อ๋อ
VL ลงน้อยนะ VL ลงน้อย
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าถอยไปไกลหน่อยเนี่ยจะเห็นได้ว่าตัวของ
อือๆ
VL มันก็ขึ้นน้อยจริงๆแหละมันก็เลยทำให้ดูย้อนเป็น1ปีแล้วกัน
อืมมันได้แค่นั้นเพราะว่ามันเพิ่ง
เอาเกิน
IPO มาได้ปีกว่า
มันได้แค่ปีกว่าเองประมาณเมษ
ๆครับ
อ่ะอันนี้แล้วกันนะ
ครับ อืม
เนี่ยจะเห็นได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอันดับ2คือ VL นะ มันเก่งนะเว้ย
อืม ไม่ได้แย่นะเออ
ไม่ได้แย่ไม่ได้แย่ไม่ได้แย่ ก็วิ่งแซงหลายตัวด้วยแล้วก็ธุรกิจของเขาเองก็ค่อนข้างดูดีนะแล้วก็ตัวของ
อืม อืม
PE ก็ไม่ได้แพงมากตัว
ครับ
book แม้ว่าจะนี่ต้องบอกว่าตัว
อืม
book ประมาณ 0.4 0.5 เนี่ยมันก็ถูกมากๆแหละเอาเป็นว่า book เนี่ยถ้าเกิดว่าใครซื้อถือยาวก็พอลงทุนได้พอลงทุนได้แต่ถ้าเกิดว่าเก็งกำไรสั้นๆเนาะก็ต้องบอกว่าเราก็ต้องดูที่ตัวที่มัน
ครับ อือๆๆๆ ครับ
PE เก่งกว่าตัวที่วิ่งเร็วกว่าแล้วกันเนาะตอนนี้ก็บอกว่า2 ตัวเนี่ย
ครับ อา
VL กับ PRM ดูดีดูดีทั้งคู่ดูดีทั้งคู่
ๆโอเค เข้าเลยไหม
ทีนี้ ฮะ
<laughs> พรุ่งนี้จัดเลยไหมครับ
จัดเลยไหมเป็นคำถามที่ดีชวนไปดูอันนี้
อืม
ไปดู PRM ก่อน จริงๆ PRM เนี่ยพยายามไปแงะงบแล้วก็ไปดูบทวิเคราะห์ของหลายๆโบรกมาให้ว่าเขา
ครับ
ให้ราคาเป้าหมายของ PRM กันอยู่เท่าไหร่นะวันนี้ขออนุญาต
อือฮึ
โฟกัสไปที่ PRM ก่อนเลยแล้วกันแล้วก็ดูเปรียบเทียบกับตัวอื่นเนาะ
เห็นแวบๆว่า 8 บาทกว่าๆเปล่าเห็นแวบ
PRM เนี่ยส่วนใหญ่แล้วให้ราคาเป้าหมายเบื้องต้นเลยประมาณ 7.5 แล้วก็ 8.5 โบรกให้ไกลสุดคือ
ๆอื้อฮือ อืม
10
โอ้โฮ
ทีนี้ ภาพทั้ง 6 ภาพนี้เป็นคนละ time frame นี้เป็น month week day 120 60 30 จะให้ดูเรื่องของโมเมนตัมเรื่อง
อืม อืม
regression ว่าตลาดเนี่ยเขาให้มูลค่าประมาณไหนแล้วก็เทรนด์แนวโน้มเป็นยังไงถ้าเกิดดูในภาพรวมที่มันใหญ่ขึ้น
อืม ครับ อืม
ซ้ายบนมันจะเห็นได้ว่ามันฝ่าแนวโน้มโมเมนตัมขาลงด้านล่างมาแล้วแต่ที่ยังแกว่งอยู่เหนือประมาณสักเนี่ย5.60
อืม
บาทแปลว่ามันกำลังแกว่งอยู่กรอบขาขึ้นนะของ
อืม
time frame มันนะแปลว่ามันจะเป็น
อืมๆๆ
time frame ขาลงตามก็คือมันจะทดสอบกรอบด้านบนซึ่งกรอบของเขาเนี่ยอยู่ประมาณสัก8.70
ครับ โอเค
บาททีนี้ถ้าเกิดเป็น time frame week เนี่ยเห็นได้ว่ากรอบก็อยู่ใกล้ๆกัน8.70 บาทถึง8.90 บาทเนาะแล้วก็กำลังขึ้นทดสอบ
อืม
การแกว่งตัวในกรอบด้านบน day ไม่ต้องพูดถึงวิ่งทะลุไปแล้วนะครับซึ่งจะมีคำถามว่ามันจะย่อไหม
อืม
<laughs> มันจะย่อไหม
อาๆๆๆๆ
ว่ากัน time frame 120 นาที เดี๋ยวดู Sto กันไปด้วยแล้วกันเนาะ Sto ของมันนี่กำลังจะขึ้นนะ
ครับผม
Sto ของ week ขึ้นไปแล้วนะ Sto ของ day เนี่ยน่าจะเป็น
อืม
overbought ไปสุดๆแล้ว ทีนี้พอมาดู Sto ที่ต่ำลงเหมือนกันเนาะ120
อืมๆๆ
นาทีแล้วบอกว่าก็แกว่งอยู่กรอบบนของมันแล้ว
อือๆ
Sto ก็เริ่มเต็มมูลค่าเหมือนกัน60 นาทีล่ะ60 นาทีเริ่มลงแล้วแล้วมันก็ชนกรอบเหมือนกัน30 ล่ะ30ก็ลงมาข้างล่างแล้ว
อืม
แต่ว่ายังแกว่งอยู่ในกรอบแนวโน้มขาขึ้นเหมือนกันถ้าเกิดว่าดูเฉพาะ
อืม อือๆๆ
indication คร่าวๆนะก็ต้องบอกว่าตลาดในระยะสั้นน่าจะถูกแรง take profit ลงมานิดนึง แล้วก็พร้อมที่จะแกว่งกลับขึ้นไปอีก
อืมๆ อืมๆเพราะยังน่าจะเป็นเทรนขาขึ้น
ดังนั้นเนี่ย ถ้าไม่มีอยากได้ก็ต้องบอกว่าถ้าย่อมาต้องเก็บถ้าย่อมาต้องเก็บถ้าไม่เก็บก็จะไม่ได้ไงก็จะไม่ได้
โอเคๆ
ซึ่งราคาเป้าหมายก็หลายๆที่แล้วก็ตัวกราฟเองเนี่ยก็จะบอกว่ามันน่าจะอยู่ประมาณเนี้ย 8.8 8.9 เนี่ยมีโอกาสถ้าจะตามกราฟนะตามกราฟนะ
อื ม อือๆ
ตามที่เขาวัดขึ้นมาอย่างเงี้ยถามว่ามันจะขึ้นจริงหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวลองมาดู time frame day นิดนึงความน่าสนใจของมัน
ครับๆ อืม อืม
พอดีเซตด้วยตัว
อืม
regression ไปเนาะทีนี้ถ้าเกิดเซต regression อีกแบบนึงเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันมีจุดตัดมันพอดี
อืม
ปาก
อืม
ก็ ภาพที่ให้ดูไม่ใช่อะไรแค่จะบอกว่า sentiment แนวโน้มเนี่ยโอเคมันเป็น time frame ขาลงมันเป็นโมเมนตัมขาลงก็จริงแล้วตอนนี้ต้องบอกว่ามันเริ่มเบรกแนวโน้มขาลงมาแล้วด้วย
อืม อืม
ที่โอเคจะบอกว่าเฮ้ยเนี่ยเราลากเส้นต่อกันเนาะเห็นได้ว่ามันก็เบรกแนวโน้มขาลงมาแล้วที่เราสร้างลากเส้นที่แบบว่าจุดต่อยอดเนี่ยเห็นได้ว่ามันเบรกมานานแล้วด้วยเบรกมาตั้งแต่เส้นสีฟ้าแล้วตั้งแต่ประมาณสักเนี่ย
อืม อืม อืม
8.50ก็ต้องบอกว่าพอมันเบรกแนวโน้มขาลงมาก็ต้องตามดิก็ต้องตามเนาะก็ต้องตามทีนี้
ครับ เออๆๆๆ
โน้มที่มันเป็น sentiment ข้างล่างด้วยขึ้นมาอีกด้วยเนี่ยต้องบอกว่ามันยิ่งดูดีขึ้นเรื่อยๆใหญ่เลยดูดีขึ้นเรื่อยๆใหญ่เลยทีนี้คำถามคือว่าเฮ้ยไอ้เจ้า regression อันเนี้ยที่พยายามขีดๆลากๆเนี่ย ทำไม regression ไม่เท่ากันก่อนหน้าที่ทำนะ เอาเป็นว่าประมาณว่า เวลามันตัดกันอ่ะมันมักจะ
อืม
เรียกได้ว่ามันเคลื่อนไหวน่าจะมีแรงซื้อแรงขายเทลงมาจึ๊ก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 
อืมๆๆๆอาๆเข้าใจ
หน่อยอะไรเงี้ย แต่ที่มันจะอยู่ใน along the range เนี่ยมันก็จะไปต่อของมันไปเรื่อยๆจนให้จะจุดตัดมันก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงของมัน
อืม
ข้างล่างเนี่ยมันเริ่มจะจุดตัดอีกรอบนึงแล้วจริงๆมันก็แกว่งขึ้นทีนี้กรอบข้างบนเนี่ยก็อยู่ไปใกล้ๆเดิมอีกแล้วประมาณ
อืม
8.7 8.9 ก็เลยกล่าวว่าถ้ายังไม่มีเนี่ย
อืม
ถ้ามีอยู่ได้ลุ้นได้ลุ้นได้ลุ้นต่อได้ลุ้นต่อเพราะว่า
อืม
ตัวของราคาน้ำมันจริงๆแล้วเท่าที่รู้มาเกี่ยวกับพวกกลุ่มเดินเรือเนาะเกี่ยวกับขนส่งน้ำมันทางเรือด้วยนะต้นทุนหลักคือน้ำมัน
อืม ครับ
ไม่ใช่เรือนะต้นทุนหลักคือน้ำมัน
ใช่
คือมันเป็น value ที่แพงที่สุดในบรรดาเรือขนส่งทั้งหมด
เออ
ยิ่งตอนน้ำมันถูกเนี่ยก็ต้นทุนจะลดลงไปแบบเยอะมากๆเยอะมากๆใช่ใช่คือต้นทุนเรือยังไงมันคงที่อยู่แล้วปกติเวลาเขาซื้อเรือเขาจ่ายค่าเรือเขามี
อืมๆ อืม ต้นทุนถูก อืมๆ อืม
funding เงินลอยไว้ล่วงหน้าอยู่แล้วก็แค่รอตัดจ่ายตามเวลาอย่างเดียวเท่านั้นเองก็เรือลำหนึ่งก็ใช้ได้นู่นน่ะ25-30
อืม อืม
ปีเป็นอย่างน้อย ซึ่งระหว่างเรือเขาก็ยังค่อนข้างเยอะอยู่แล้วก็เขาก็พยายามจะไปซื้อเรือเพิ่มก็อ่านข่าวมาบอกว่าจะไปขอซื้อเพิ่มอีก5ลำ
อืม
ประเด็นคำถามคือจะมีคนขายไหม
โอ้โฮ
เท่านั้นเอง
<chuckles> ถูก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  <chuckles> ช่วงนี้ก็คงไปทำกันเองแหละถ้ามีเรือ
ซึ่งคาดว่าน่าจะยังไม่มีคนขายใช้คำนี้ก่อนเพราะว่าข่าวที่ออกมาถ้าจะไม่ผิดเนาะเคยรายงานไปแล้วประมาณสัก2อาทิตย์แล้วว่า
อา อืม
VLCC หรือไอ้ Vehicle Large Container เนี่ยมัน over supply มากเอ้ยไม่มัน
อือๆๆ
over demand มากจนกระทั่งคนต่อเรือต่อไม่ทันแล้วเขาบอกว่าเขาส่งมอบไม่ได้
อาๆๆ แต่ VLCC จริงๆแล้วไม่ได้ทำมาเพื่อสต็อกน้ำมันเปล่า
งั้นราคาเลยการ
VLCC นี่คือเอาไปทำอย่างอื่นเปล่า
จริงๆทำได้ทุกอย่างเลยเพียงแต่ว่าหลักๆเนี่ยสต็อกน้ำมัน
โอเค <chuckles> เพราะตอนนี้น่าจะ
มันเกิดมาจาก วิกฤตคราวที่แล้วอ่ะเมื่อตั้งแต่สมัยปีไหนจำไม่ได้แล้วนี่ก่อนนะ
อา อืม
ที่ราคาน้ำมันมันร่วงไปเยอะๆอ่ะเนี่ยรอบเนี้ย
อือฮึ
รอบเนี้ย ถ้าจะไม่ผิดเลยอ่ะสิงคโปร์อ่ะจ้างต่อเรือเพื่อเอาไปลอยลำมันเก็บน้ำมันล้วนๆเลยแล้วเอาไปใช้
อืม คุ้นๆคุ้นๆแหละคุ้นๆคุ้นๆมากอาครับ
นั่นแหละแล้วตั้งแต่นั้นมาก็จะมีธุรกิจต่อเรือเพื่อไปเก็บน้ำมัน
อือฮึ
แล้วก็ทำเรื่องขนส่งน้ำมันนี่แหละเอาไว้ส่งมอบราคาน้ำมันพวกฟิวเจอร์นี่แหละ
อืม อืม
รอบนี้เนี่ย
อาๆ
เรือเต็มเขาถามคำถามถัดมาคืออเมริกาเต็มคำถามคือเอเชียเต็มหรือเปล่าเขาบอกว่าเอเชียไม่เต็ม
อืมอืม
เขาบอกว่าเอเชียมี demand เยอะกว่าอเมริกาประเทศเดียวคือมันมีเอเชียหลายประเทศไงแล้วเขาก็ผลิตน้ำมันไม่ได้เลยด้วย
อา
ใช้คำนี้ก่อน
อา
ทุกคนนำเข้าหมดนำเข้าเยอะกับนำเข้าน้อยแล้วทุกคนก็มีสต็อกด้วย
อืม อืม อา
ฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาก็เลยมองว่าเอเชียไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์อย่างอเมริกา
อา อื
ก็คือดู
ม
เบนซ์ดูไบเนี่ยไม่น่าจะลงไประดับประมาณติดลบอ่ะหรือแบบ10เหรียญอย่างเงี้ยแต่ถามว่าคนเนี่ยกลัว
โอเคเพราะติดลบเนี่ยเราซื้อแน่นอนมาสต็อก ถูกไหม
เราอยากสต็อกอยู่แล้วหลายๆประเทศก็ต้องพึ่งพิงน้ำมันอ่ะก็สต็อกก็สต็อกก็สต็อก
อืมๆๆๆๆ
แต่ว่า มันอาจจะเกิดเหตุการณ์พลิกผันจนกระทั่งสต็อกไม่ทันอันนี้ก็พอเป็นไปได้อ่ะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ถ้าราคาน้ำมันยังอยู่ระดับนี้หรือว่าขึ้นไปไม่มากเนี่ยก็ยังเชื่อมั่นว่าคนยังสต็อกอยู่ฉะนั้นแล้วเนี่ยสัญญาที่
อืม
PRM ได้ไปก่อนหน้านี้ก็น่าจะยังผูกพันกันไปยาวอ่ะ แล้วคำถามคือจะมีรายได้ใหม่เพิ่มหรือเปล่าอันนี้อีกเรื่องนึง
อืมๆๆ อืม
แต่ที่มีอยู่เนี่ยสร้างรายได้แน่นอนสร้างรายได้แน่นอนนั่นแล้วเนี่ยถือไปเนี่ยมีรายได้แล้วก็ รายได้งบ ของปีนี้เทียบกับไม่ใช่ปีนี้ปีที่แล้วเนาะแล้วคาดการณ์ว่าปีนี้มันจะโตขึ้นด้วยฉะนั้นแล้วน่าจะปันผลเยอะขึ้นจากเดิมทีที่เมื่อกี้เราดูไว้เท่าไหร่นะ 2-3%
อืม 3% อา
เลยคาดว่าน่าจะได้ปันผลเพิ่มขึ้นแต่2ก็คือว่าตัว
อืม
price ของหุ้นเนี่ยน่าจะได้มีโอกาสดีดกลับมาด้วย
อืม
งั้นแล้วเนี่ย PRM เนี่ยก็ที่ถือไว้ก็สบายใจถือต่อไป
อืม อืม
ส่วนใครไม่มีก็อาจจะต้องลองหาจังหวะดูซึ่งอย่างที่บอกเมื่อกี้อาจจะมีย่อๆบ้างเนาะอาจจะมี
อืมอืม อืม
take profit บ้างเพราะว่า
อืมอืม
จริงๆแล้วหลายๆโบรกเนี่ยแม้ว่าจะเชียร์ซื้อก็จริงนะแต่เขาบอกว่าราคาขึ้นมาให้ทยอยขายบ้างมันก็อาจจะมีแรงเทขายลงมาบ้างแหละ
อืม อะฮะ
จบข่าวที่ต้องรายงาน
โอเค อ้าวแล้ว
ไหม
VL อ่ะพี่ยังไม่พูด VL เลย
อ๋อ VL
อา
VL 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 อ่ะไปดู VL 6 ถามเฟรมกันมาดีกว่า
แต่เมื่อกี้มีคนถามด้วยนะมีชื่อน้องบุญพิทักษ์เนี่ยถามมาใช่น้องหรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจ บอกว่า PSL ย่ำอยู่แถว4บาท PTA 3บาทบอกพี่ต้องช่วย ลากหน่อยครับ
ลากกราฟใช่ไหมไม่ได้ลากราคาขึ้นไปใช่ไหม พลังราคาไม่ได้ โอเคอ่ะ VL ก็ต้องบอกว่าทรงเนี่ยต้องบอกว่าเริ่มดูดีขึ้นเหมือนกันอ่ะ time frame มันอาจจะคนดูไม่ค่อยได้เนาะโอเคดู
อืม
Sto สั้นๆก็บอกโอเคเริ่มยกดีแล้วตัว time frame week ก็ดูดีขึ้นเรื่องแค่ว่าดูดีขึ้นแล้วกันนะจากที่แบบว่า
อืม ๆ
Sto มันลงไปลึกๆเนาะแล้วก็เริ่มยกตาม time frame มันขึ้นมาแล้วตอนนี้ก็เริ่มมาทดสอบตัวที่เป็นแนวรับแนวต้านที่เป็นแบบว่าค่าเฉลี่ยแล้วกันนะของ time frame พอดีตัวที่มันเป็น
อืม
time frame day เนี่ยก็ต้องบอกว่าสวยแล้วเริ่มผ่าขึ้นมาตอนนี้ไปชนแนวต้านด้านบนพอดีเนาะของต่อ
อือ ๆ ๆๆ
time frame day นะทีนี้
อืม
time frame 120เห็นไหม Sto กำลังยกขึ้นด้วยยังมีรูไม่ขึ้นอีก
อืม
volume เริ่มมาด้วยนะโอเค120 120ก็ดูดี 120ดูดีอันนี้ยิ่งผ่ายิ่งดูดีใหญ่เลยนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะย่อกว่าเท่านั้นเอง
อืม อื้อฮือ อาๆ
60 ก็ชนข้างบนพอดีก็เริ่มย่อชนข้างบนพอดีเหมือนกันอาจจะเริ่มย่อนิดหน่อยแต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยดูดีนะดูดีดูดีดูดี
ๆ ๆ อือ ๆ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  อืม
ไปดู VL ไม่รู้ดูอะไรตัวมันเล็กดูไม่ออก
ใช่ มัน เออ
วอลลุ่มดูอะไรไม่ได้เลย
แล้วมันก็เก็บไม่นานด้วย
นี่รู้แต่ว่าตอนนั้นอ่ะวันที่13ถ้าจำไม่ผิดพี่ชอบใช้วันที่13เป็นเบสเสมอเพราะว่ามันเป็นวันที่ panic ที่สุดแล้วก็มีแรงซื้อกลับไป
อ๋อ
คนถูกใจตัวไหนก็ซื้อตัวนั้นคนไม่ถูกใจตัวไหนก็เทตัวนั้นทิ้งไปเลยแล้วก็ถ้าตัวไหนมี
อา อืม อืม
value พอคนที่เป็นเจ้าของหรืออะไรจะเข้าไปเก็บเหมือนกันใช่แล้วพี่ชอบมองวันที่13เป็นหลักซึ่ง13เนี่ยแล้วด้านล่างเขาอยู่นี่ประมาณ7-80
อืม
ตังค์เนี่ย80 ตังค์ แล้วเขาก็ลงมาย่ำฐานอยู่ประมาณเนี่ย87
อือๆ
ตังค์90 ตังค์แล้วกันนะกลมๆซึ่งตอนนี้มัน
อืม
break high ของเราได้แล้วซึ่งปกติพี่จะบอกว่าเฮ้ย
อืม
ที่ break high แท่งนี้ได้เมื่อไหร่อ่ะแปลว่าดีแปลว่าดี นี่ไงมัน
อือ ๆ
break high มาแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
แล้วมันก็กำลังจะเบรกกรอบแนวโน้มขาลงมาด้วย
อืม
บาท9ตังค์เนี่ยถ้าเบรกได้
อืม
ดีชอบกำลังคิดว่า
เออ
ถ้าตังค์เหลือจะ
ไปบอกแฟนพี่
มันดีกว่า
<laughs>
ชอบเพราะว่ามันเดินไปหมดแล้วอ่ะดูนี่
อืม อือ ๆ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 
เนี่ยเรา PRM เราบอกว่าเนี่ยมันเป็นกรอบแนวโน้มขาลงเนาะพอมันเบรกได้ในวันที่13เห็นไหมมันก็ไปต่ออ่ะ
อืม
มันก็ไปเรื่อยๆของมันเลยเราก็ไม่กล้ารู้เหมือนกันว่ามันจะไปถึงไหนแต่ว่าตัวเนี่ย
อืม
VL ก็ดูน่าสนใจดี volume ก็เริ่มมาด้วย volume ก็เริ่มมาด้วย
อือ ๆ ๆ ๆ
ก็ฝากไว้เผื่อใครชอบเนาะนะครับเป้าหมายเท่าไหร่ไม่รู้ไม่ใช่นักวิเคราะห์
อืม อืม
ตอบไม่ได้ นะครับ
<chuckles>
เมื่อกี้ถามอะไรนะ TTA เหรอ
TTA PSL 3 บาท
PSL
4 บาท
PSL มันก็ยังอยู่ในแนวโน้มขาลงเนาะยังไม่ได้ผงกหัวอะไรขึ้นมา
อือ ๆ ๆ ๆๆ
ก็ยังแกว่งอยู่ด้านล่างวีก็ยังไม่ชนอ่ะก็ยังไม่ได้ไปไหนแต่ว่า Sto เริ่มดีขึ้น
อืม
เด
อืม
ยังชนแล้วแบบยังไม่ผ่านเนาะก็เดี๋ยวแกว่งลงมาข้างล่างอีกสักรอบสองรอบ PSL เนาะ
อืม
120ก็แกว่งลงมาโซนด้านล่าง160แกว่งโซนด้านล่างออกก็พร้อมจะรอดีดเหมือนกันเนาะ30ก็แกว่งไปแถวนี้แหละ
อืม
ก็ยังไม่เจอสัญญาณที่แบบบวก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 อ่ะ PTA
อือ ๆ
TTA ค่อนข้างเหมือน PSL เนาะหน้าตาเหมือนกันเลย3 บาท
ใช่ธุรกิจเหมือนกันคล้ายๆกัน
ธุรกิจอยู่นี่นะโอเค
อืม
อ่ะประมาณนี้